สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาดูโปรแกรมการแข่งขันของสาวไทยในรอบที่ 2 รอบต่อไปนะครับ ก็คือรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยสาวไทยจะลงสนามดังนี้ครับ วันที่ 4 ตุลาคม 20 นาฬิกาไทยพบแคนาดา วันที่ 5 ตุลาคม ไทยพบเยอรมัน วันที่ 7 ตุลาคม ไทยพบเซอร์เบีย และนัดสุดท้ายวันที่ 8 ตุลาคม ไทยพบสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งถือว่าเป็นเวลา 20 นาฬิกาทุกนัดเลยนะครับ น่าจะเป็นเวลาที่ถูกใจกองเชียร์ชาวไทยทุกคนแน่นอน เวลาดี หลายๆ คนก็น่าจะเลิกงานแล้ว แล้วก็สะดวกต่อการรับชมรับเชียร์สาวไทยนะครับ ก็รอเชียร์รอส่งกำลังใจให้สาวไทยของเรากันครับ ดูจากทีมที่ต้องเจอแล้วถือว่าหนักอยู่ แต่เชื่อว่าสาวไทยของเราทำได้ดีแน่นอนครับ เราก็ต้องเชื่อมั่น และเรามีโอกาสชนะทั้ง 4 ทีมเช่นเดียวกัน ฟอร์มสาวไทยยังร้อนแรงขนาดนี้ สู้ๆ ครับ